ค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะสวัสดี FC ทุกคนนะคะวันนี้วันหวยออกนะ16แล้วนะคะ16พฤศจิกาวันนี้ตรงกับวันพระใช่ไหม แล้วคราวนี้ เมื่อคืนอ่ะเป็นวันโกนอ่ะ แล้วใครฝันได้หวยอะไรบ้างนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปเผื่อว่า FC ท่านอื่นๆนะมาเจอจะได้เอาไปเสี่ยงโชคนะคะเดี๋ยววันนี้นะพูดไปคุยไปกินไปนะคะเกี่ยวกับตัวเลขซึ่งหลายท่านนะคะถามจ๋ามาว่าแช่อิ่มอ่ะทำแล้วทานไหมอันนี้เป็นรสชาติที่จ๋าทานนะคะอันนี้ข้อนะดูข้อนะคะก็คือว่า ชิมกัน เป็นรสชาตินี้เลย อมนะคะเป็นรสชาติอมเปรี้ยว คือ วันนี้นะคะจ๋าซื้อตัวไหน FC คอมเมนต์มานะคะใต้คลิปบอกว่าจ๋าซื้อตัวไหนนะคะ วันนี้นะ จ๋าจะซื้อเลขที่น้องนอนละเมอแล้วก็เลขที่จ๋าฝันแล้วก็เลขคุณต้อมนะ3ที่มาเลขคุณต้อมนะคะ217เพราะว่า FC ถามว่างวดที่ว่าเขาให้หวย116อ่ะงวดนี้เขาให้อะไร ให้217นะคะแล้วก็ จะเป็นเลขของจ๋านะที่จ๋าฝัน ก็คือ เลขที่จ๋าฝันอ่ะ3111นะคะเป็นเลข4ตัวเบิ้ลหรือเปล่าวันนี้วันพระด้วย แล้วก็ เลขที่น้องนอนละเมอนะคะน้องนอนละเมอบอก 3/8 ซึ่งในใจจ๋าคิดมาว่า 3/8 ใช่ไหมตัวทับอาจจะเป็นเลข1ก็ได้นะคะจะเป็น318หรือเปล่าหรือถ้าไปเฉพาะตัวมันเลยก็เป็น38ถ้าไม่อั้นก็ลองจัดดูสำหรับมะขามแช่อิ่มมะขามแช่อิ่มพูดซะ สำหรับมะขามแช่อิ่มอันนี้แบบข้อนะกินไปแล้วหนึ่งข้อแบบข้อนะ แบบข้อโลละ60 บาทนะคะ5 โลส่งฟรีอันนี้ จะรสชาติอมเปรี้ยวพี่จ๋าชอบเลยนะคะ แบบไม่จิ้มก็ได้กินอร่อยมันแบบ กลมกล่อม นะคะสำหรับวันนี้แล้วก็ แบบข้อนะแบบข้อนะโลละนะคะกิโลละ60 บาท5 โลส่งฟรีแบบฝากนะกิโลละ80 บาท ฝากหมดอ่ะ แบบฝากนะคะกิโลละ80 บาท5 โลส่งฟรีแบบฝากนะ ถ้าเป็นมะขามกวนกิโลละ299 บาทถ้าเป็นมะขามสุกจะเป็น สีทองแพ็คละครึ่งกิโล แพ็คละครึ่งกิโลแพ็คละ100 บาทนะคะปากกายเหมือนกันนะคะปากกายแพ็คละ ครึ่งกิโลเหมือนกันนะคะ100 บาท ถ้ารับทั้ง4อย่างรับทั้ง4อย่างนะส่งฟรี นะคะถ้ารับแต่มะขามสุกก็มีค่าส่งนะคะ วันนี้ก็เลยแจ้ง FC ไว้ สำหรับFC นะคะที่อยากได้ มะขามไปไว้ทานนะคะ add ไลน์มาที่เบอร์ 0658375812 นะคะ หรือที่เพจจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจนะ รสชาตินี้แบบโอ้โหจ๋าชอบมากเลยอะ แบบโดนใจมากนะคะ วันนี้นะคะของพี่ตุ๊กนะคะพี่ตุ๊กรับข้อ2 โลนะคะมะขามสุก3แพ็ค แล้วก็ของคุณอะไรอ่ะที่อยู่ท่าเรือนะคะ CRC หรือเปล่านะคะ กวน1 กิโลแช่อิ่ม1 กิโลมะขามสุกสีทอง1แพ็คนะคะ อันนี้ก็ส่งฟรีนะคะสั่งแบบนี้ก็ส่งฟรี อันนี้พูดคุยกับ FC ก่อน แล้วก็ หลายท่านเลยที่จองมานะคะ ก็ จะส่งรอบวันเสาร์นี้ นะมะขามแช่อิ่มนะคะ พี่จ๋าบอกไว้ว่า จะส่งรอบวันจันทร์นะคะเลื่อนขึ้นมาจะส่งรอบวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวให้ดูจ๋ามาเป็นกะละมังเลย เป็นมะขามแช่อิ่ม รสชาติของจ๋าเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะจ๋าก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมมาไปซื้อหวยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ